สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมฤดี คะโยธา โรงเรียนบ้านดอนอุมรัว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสามค่ะ วันนี้จะขอนำเสนอการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์โดยใช้หนังสืออิเล็กทรอนิกส์แบบบูรณาการนะคะ เนื่องจากว่าความคิดสร้างสรรค์มีความสำคัญต่อชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมากในปัจจุบันนะคะ เพราะว่าโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ สังคมเราจะต้องมีการคิดแปลกใหม่อยู่เสมอนะคะ เราจำเป็นจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ การใช้วิชาคณิตศาสตร์มาใช้ในการพัฒนานักเรียนให้มีความคิดสร้างสรรค์นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าจะ ทำให้เด็กประสบผลสำเร็จในชีวิตมากยิ่งขึ้น แล้วก็การใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีก็มีส่วนทำให้เด็กสามารถที่จะอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขได้นะคะ ก็เป็นที่มาของโครงการนะคะสำหรับจุดประสงค์ก็คือเพื่อพัฒนาหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ให้มีคุณภาพนะคะ แล้วก็พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียน แล้วก็อันที่สามก็จะพัฒนา ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนไปด้วยนะคะ แล้วก็จะ อันที่สี่ก็จะเป็น ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนนะคะ ทีนี้เป้าหมายของโครงการนี้ก็คือว่าเมื่อนักเรียนเรียน เรื่องนี้แล้วนะคะ เกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์แล้วนี่นักเรียนก็จะสามารถมีความรู้ความเข้าใจในวิชาคณิตศาสตร์เกี่ยวกับ รูปเลขาคณิตนะคะ มากยิ่งขึ้น แล้วก็ อันที่สองก็จะให้นักเรียนนี้สร้างชิ้นงานจากรูปเลขาคณิตนะคะ อันนี้คือ เป้าหมายของการศึกษาในครั้งนี้นะคะสำหรับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่นำมาเสนอในวันนี้ก็จะประกอบด้วยห้า ห้าเล่มด้วยกันนะคะ จุดเด่นของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นี้นะคะ ก็จะ เป็นการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการที่มีครบทุกวิชาในการเรียนของนักเรียนนะคะ โดยเฉพาะคณิตศาสตร์ก็จะให้ความรู้เป็นการศึกษาด้วยตนเองของนักเรียนในหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ทั้งห้าเล่มนะคะ แล้วก็วิชา ภาษาไทยก็จะให้นักเรียน แต่งเรื่องนะคะทำหนังสือเล่มเล็กจาก รูปเลขาคณิตที่นักเรียนเรียนมาจากวิชาคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็วิทยาศาสตร์ก็เป็นให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่อยู่ใน สังคมที่มีความรู้เกี่ยวกับ เลขาคณิตมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีก็จะเป็นให้นักเรียนได้ประดิษฐ์สิ่งของ เครื่องใช้ แล้วก็โมบายจากรูปเลขาคณิตมาประกอบเป็นเครื่องใช้ต่างๆนะคะ วิชาภาษาอังกฤษก็จะเป็นการที่ให้นักเรียนรู้กับเกี่ยวกับคำศัพท์ของนักเรียนเกี่ยวกับ รูปเลขาคณิตต่างๆ การวาดภาพการ สร้างผลงานจากรูปเรขาคณิตในการสร้าง ชิ้นงานนะคะ วิชาสังคมก็จะเป็นให้นักเรียนแต่งนิทานคุณธรรมจาก รูปเรขาคณิต โดยใช้โปรแกรม Paint นะคะ มาบูรณาการกับวิชาสังคม ให้นักเรียน ได้ฝึกอ่าน ฝึกเขียน แล้วก็ ทำเป็นชิ้นงานออกมานะคะ นี่คือจุดเด่นนักเรียนจะได้เรียนรู้ทุกกลุ่มวิชาในสื่อการเรียนอันนี้นะคะ ผลประโยชน์ที่ผลที่ได้รับก็คือด้านผู้เรียนนี้ผู้เรียนก็จะได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับรูปเรขาคณิตนะคะ แล้วก็ได้สร้างชิ้นงานจาก เรื่องรูปเรขาคณิตนำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะสำหรับด้านครูก็จะเป็นครูก็ได้สื่อที่มีคุณภาพนะคะ นักเรียน แล้วก็ได้ส่งเสริมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะคะ อันนี้ก็ที่มาของ นวัตกรรมในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ